แบบนี้เลย นี่ ครับปิดฝาครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอา
ตอนนี้ของให้มันวะ โอ้โหนี่มันก็เรียกว่านั่นเห็น นั่นเห็นว่า น้ำตาลไปกับน้องไอ้น้องคนอื่นไปยังไม่ได้หรอก มีคันไหนถือไว้บนหนีวะ แมนคนหนึ่งเสิร์ฟน้ำลงคนหนึ่งเสิร์ฟ
ทางบริษัทมีการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบ
เสิร์ฟเลยค่ะ
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว ก่อนการเปิดหีบอ้อยทุกครั้งทางบริษัทจะเรียนเชิญทุกท่านที่เกี่ยวข้องได้มารับ ฟังการบรรยายและเยี่ยมชมโรงงาน
ต้องมีเฟซกัน
โอ้เยี่ยมเลยนะเนี่ย อะไร อยู่ชั้นอะไรครับ
ว่าไหนลูก
อยู่ป.4 แล้วครับโอ้
ใช้ส่วนตัวส่วนมากก็
โรงเรียนอะไรนะเนี่ย
โรงเรียนอะไรคะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะค่ะ
เป็นกำลังใจ
นี่แหละ เพราะมันจะได้ใส่เป็นไอ้นี่ไงไอ้อะไรนะพุทธ
กับ นกกระเรียนนะคะ
อ่า
ข้าวหอมนกกระเรียน
อ่าฮะ
บ้านสวายสอนะคะคือเราพาเด็ก ชุมชนนั้นไม่พร้อมที่จะทำก็คือแรงงานคนไม่เพียงพอขนมใหม่ที่กำลัง นิยม ก็เลยนำมางานที่สนามนะคะกลางสนามนะคะงานอาชีพ
ทำเขาเรียกอะไรนะ
ยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้มนี
ขนมไอเนี่ยไข่แก้มเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
่
เราทำตัวนั้นมา10 ปีหรือยังคะอาจารย์
เริ่มแรกโรงเรียนเราก็ดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองมา2 ปีนะคะเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศแต่ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรสถานที่ทำนะคะพอดีเราก็ได้มาขอความอนุเคราะห์จากบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์นะคะบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์ได้ ไปมอบก็คือสร้างโรงเรือนโรงผลิตนะคะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเกี่ยวกับงานอาชีพไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำทองม้วนเตาอบเครื่องปั่นเครื่องอะไรที่เราอยากจะส่งเสริมกิจกรรมนี้ให้เด็กนะคะนอกจากเราจะส่งเสริมกิจกรรมให้เด็กโรงเรียนเรานะคะโรงเรียนเรายังเป็น โรงเรียนศูนย์แกนนำขยายเครือข่ายของสำนักงานพัฒนานวัตกรรมของกระทรวงศึกษาธิการนะคะเพื่อขยายเครือข่ายโครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะเป็นเวลามา10 ปีนะคะก็คือเราจะมีเครือข่ายหลายโรงเรียนแล้วเครือข่ายที่เราสร้างไปนั้นก็จะไปต่อยอดกิจกรรมงานอาชีพนี้ให้กับเด็กๆแล้วก็นอกจากกิจกรรมที่เด็กๆสร้างอาชีพให้เด็กๆแล้วนะคะในสิ่งที่ โรงเรียนได้ก็คือโรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชนนะคะที่มาสร้างกิจกรรมแบบนี้นะคะแล้วก็ผู้ปกครองก็ ยอมรับในจุดนี้นะคะ เรายังภูมิใจค่ะที่นอกจากจะสร้างเด็กให้มีอาชีพแล้วก็คือเด็กที่ทำของเรานะคะจะเป็นเด็กที่สามารถฝึกสมาธินะคะ มีความรับผิดชอบโดยที่ เวลามีออเดอร์สั่งขนมนะคะเขาก็จะเราครูก็จะแจ้งว่าวันนี้ทำทองม้วน10 กิโล5 กิโลเขาก็จะ คิดส่วนผสมของเขาเองนะคะนอกจากนี้เราก็ยังได้พาเด็กๆไปเป็นวิทยากร ให้กับผู้ปกครองนะคะส่วนที่อื่นเขาจะมีผู้ปกครองมาเป็นวิทยากรให้เราแต่ในกิจกรรมของ โรงเรียนบ้านหนองขวางนี้นะคะจะเป็นนักเรียนของเราไปต่อยอดให้กิจกรรมตัวนี้นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นขนมอะไรที่อยากได้หรือกิจกรรมที่จัดเบรกเช่น มาจัดเบรกให้กับหน่วยงานต่างๆนะคะ อย่างน้อยที่เรามีจุดนี้ได้นะคะหนึ่งชุมชนให้ความสำคัญของเรา
ชื่อเด็กหญิงเกษรินในเมืองค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการประธานกรรมการบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านหนองขวางค่ะป.6 ค่ะ
โอ้โหมาทำตรงนี้นานยัง
ก็ทำตั้งแต่ป.4 แล้วค่ะ
ขนมที่เราทำเป็นมีขนมอะไรบ้าง
เป็นเค้กไข่ ทองม้วนสด ทองม้วนกรอบ วอฟเฟิลค่ะ
นอกจากได้ทำขนมแล้วได้อะไรจากตรงนี้บ้าง นอกจาก
ได้
ได้ทำขนมอะ
ตังค์
ได้ตังค์ เฉลี่ยเท่าไหร่
500 บาทต่ออาทิตย์ค่ะ
500 บาทต่ออาทิตย์มาทำมา3 ปีแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ ชำนาญยัง
ชำนาญแล้วค่ะ
ชำนาญแล้วจะต่อยอด ความรู้ตรงนี้ไปทำอะไรต่อไหม
ก็หาเงินสักก้อนมาต่อยอดทำขนมเป็นรายได้เสริมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิภาสงวนรัตน์ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินค่ะ เรียนชั้นอยู่ป.4 ค่ะ โรงเรียนบ้านหนองขวางค่ะ ได้รายได้ ได้ความรู้ แล้วก็ได้ประโยชน์ แล้วก็โตขึ้นไปสามารถทำขนมเองได้ค่ะ
ได้ รายได้ยังไง
จะได้รายได้ต่อสัปดาห์ สัปดาห์ละ500บาทค่ะ
เฉลี่ยสัปดาห์ละ500 บาท
ค่ะ
ต่อการทำขนมนี่นะ
ค่ะ
อ๋อนี่เก็บเงินได้เยอะเลย
ค่ะ
ตั้งใจจะเอาเงินเก็บนี้ไปทำอะไรเลย
จะเอาไปซื้อของส่วนตัวค่ะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนค่ะ
เอามา